พรรคก้าวไกลนะครับดูทรงแล้วก็อาจจะถูกยุบ
อืม
นะครับเพราะเสนอแก้ไขมาตรา112นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มองว่าก้าวไกลอ่ะถูกยุบแน่แล้วครับ
อา
ซึ่งอันนี้อยากจะถามคุณผู้ชมว่าเราควรจะรู้สึกยังไงกับเรื่องแบบนี้ครับการยุบพรรคซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติอ่ะเหมือนทุกคนมองว่ามันเกิดขึ้นแน่
อืม แต่ในความเป็นจริงมันแปลกไหมอ่ะที่คุณไม่ลุ้นเลยอ่ะ มันต้องคิดได้บางอย่างเหมือนกันนะเวลาเราพูดว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบแน่ๆอ่ะถามกันจริงๆอ่ะ
อืม
คุณไม่ลุ้นเพราะเชิงกฎหมายจริงๆเหรอ
เออ
คุณไม่ได้ไม่ลุ้นเพราะเชิงกฎหมายหรอก
คุณไม่ลุ้นเพราะแบบก็ข้อกฎหมายมันว่าอย่างนี้จริงๆหรอ
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกเราคิดว่าก้าวไกลจะถูกยุบเพราะอะไรอ่ะ
อืม
ก็ชัดดีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
และคำถามคือเมื่อ mindset ยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะจะให้มองประเทศเนี้ยว่าว้าวเรากำลังเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่งดงามสร้างสรรค์โครงข่ายอะไรต่างๆนานากำลังจะพัฒนาไปแล้วมองยังไงอ่ะ
อืม ใช่